สวัสดีครับ วันนี้ก็พาทุกคนมาซ่อมเตาอบไมโครเวฟนะครับ เครื่องนี้นะครับ ก็ถามจากเจ้าของเขานะครับ บอกว่าร้อนปกตินะครับ ปกติทุกอย่าง แต่ว่าตัวที่ไม่ปกติก็คือตัวตัวถาดหมุนนะครับ ซึ่งผมได้ทดสอบเบื้องต้นนะครับ รู้สึกว่าแกนแกนตัวนี้มันจะมันจะล็อกไม่ได้นะครับ ไอ้แกนที่ติดกับตัวมอเตอร์นะครับ เนี่ยบางตัวนี้นี่มันล็อกได้นะครับ บางทีมันก็ล็อกได้ บางทีมันก็ล็อกไม่ได้ ก็เดี๋ยวมาทดสอบกันนะครับ ก่อนที่เราจะทดสอบกันนะครับ สิ่งที่เราควรจะต้องทำการปลดทิ้งไว้นะครับ ก็คือตัวหม้อแปลงนะ ผมเอาไฟที่จะเข้าหม้อแปลงออกนะครับ แล้วก็ต่อหลอดไว้เฉยๆนะครับ ก็คือตอนนี้เจ้าของเขาบอกว่ามันร้อนปกติทุกอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ปลดหม้อแปลงออกนะครับ ปลดไฟที่เข้าหม้อแปลงไม่ไม่ไม่นี่ตอนนี้ทำงานนะครับ จากนั้นเรามาพิจารณาในส่วนของตัว limit switch ที่อยู่หน้าประตูนะครับ ซึ่งมันจะมีอยู่ประมาณ สองสาม ตัวนะครับ สาม ตัวนะ จากบนลงล่างนะครับ จากตัวนี้นะ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สามนะครับ ตัวที่สอง ตัวที่สามนี่จะจะเป็นเกี่ยวกับตัวจ่ายไฟเข้าหม้อแปลงนะครับ เพราะฉะนั้นจะมีตัวตัวที่หนึ่ง ตัวข้างบนสุดตรงนี้นะครับ ถ้าเรากดตรงนี้ไว้นะครับ กดตรงนี้ไว้ มันก็จะทำให้เราถาดถาดมันจะหมุนนะครับ เนี่ยถาดมันจะหมุนลักษณะนี้นะครับ ก็หมุนได้เลยนะครับ ถ้าทำงานนะ ถ้ากดลักษณะนี้ก็ทำงานนะครับ แต่ตอนนี้ตัวหม้อแปลงไม่ได้ทำงาน หัวแมกนีตอนไม่ทำงาน เพราะจะมีความปลอดภัยนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำตรงนี้ประมาณนี้นะ อ่ะ มาด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเรามาตรวจสอบนะ ผมก็จะกดที่ limit switch ตัวเมื่อกี้นะครับ แล้วก็จะตรวจสอบดูว่าไอ้นี่มันหมุนไหมนะครับ กดนะครับ สาม สอง หนึ่ง ครับ หมุนเรียบร้อยนะครับ อ่ะ เราจะสังเกตว่ามันหมุนอยู่นะครับ แต่ว่าเจ้าของบอกว่ามันไม่หมุน เพราะว่าเนี่ยถ้ามันหลุดแล้วมันจะเป็นลักษณะนี้ครับ ตรงตรงกลางเนี่ย สุก อ่า รู้สึกว่าไอตัว ตัว ตัวล็อกนะครับ มันจะมี มีเดือยล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงแกนนั่นแหละ แกนมอเตอร์นะครับ แกนมอเตอร์นะ อ่า รู้สึกว่าตัวแกนมอเตอร์นี่อาจจะมีปัญหานะครับ เนี่ยลักษณะนี้นะครับ อ่า เราก็เปิดใหม่นะครับ มันตัวมอเตอร์ไม่มีปัญหา แต่ว่ามีปัญหาที่แกนมอเตอร์นะครับ ก็เดี๋ยวเราต้องดูข้างในกันนะครับ ดูข้างใต้นะ ก็ลองทดลองดูกันนะครับนะครับ ผมก็จับมันคว่ำลงนะครับ ตรงนี้ด้านหลังด้านล่างนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ก็แกะน็อต หนึ่ง สอง สาม สี่ แกะน็อตตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็ปลดสายที่ตัวหม้อแปลงออกนะครับ แล้วก็ยกขึ้น มันง่ายกว่าที่คิดนะครับ ลักษณะนี้เลยนะครับ ยกขึ้นเราจะเห็นแกนมอเตอร์นะครับผมยังไม่ได้แกะเลยนะครับ เลย ก็ยังไม่เคยแกะนะครับ แกะออกปั๊บเราก็จะเจออ่าเราเจอตัวการนะครับ โอ้ย มันมือเดียวครับจะลำบากหน่อย เดี๋ยวนะแกะออกนะครับ แกะออกนี่ผมไม่แน่ใจว่าเราต้องมาร์กไหม นะครับมันเป็น อ่ามันเป็น มอเตอร์ มอเตอร์อะไรมอเตอร์ เอ ซี ครับ เอ ซี ยี่สิบเอ็ดโวลต์นะ เนี่ยตามรูปนะครับ มอเตอร์ เอ ซี ยี่สิบเอ็ดโวลต์ โอเคเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้อง ต้องเช็คว่าหัวไหนเป็นไฟเข้าเป็นไฟบวกไฟลบนะครับ ก็โอเคครับมาเจอละเจอตัวตัวการนะครับ ก็ มันตัวหัวมันนะครับหัวมันอาจจะสึกนะ แต่มันก็ปกตินะดูแล้ว เดี๋ยวลองลองดูนะครับ กันนะครับหลังจากที่หาอะไรเรียบร้อยนะครับพอไปซื้อตัวจริงมาถึงบางอ้อนะครับว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้สังเกตดูนะครับอ่าลองดูนะ คือ ก้านมันจะยาวกว่านะครับ เนี่ยมันจะยาวกว่ากันนิดนึงนะครับยาวขึ้นไปอีกนิดนึงก็แสดงว่าไอ้ตัวนี้มันสึกนะครับผมก็นึกว่ามันไม่ได้สึกไม่ได้อะไรนะครับเนี่ยตัวนี้ปกตินะครับปกติละ ใช้งานได้นะครับโอเคติดตั้งครับคราวนี้ จะได้จบปัญหานะครับ ติดตั้งก็ตัวนี้ด้านหลังนะครับแล้วก็แกะน็อตออก สามสี่ ตัวนะครับ แกะออกไปเลยนะครับแล้วก็ดึงขึ้นนะครับมันเปลี่ยนง่ายนะเปลี่ยนง่ายกว่าที่คิดนะครับ อ่าเราก็ใส่เข้าไปครับใส่เข้าไปตรงนี้เลย ก็มีน็อตนะครับเรื่องเรื่องถาดไม่หมุนมอเตอร์ไม่หมุนนะครับอ่าถาดไม่หมุนเราก็ดูตรงนี้นะครับ โอเคติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เป็นไฟสลับนะครับเป็นไฟกระแสสลับ จะเป็น เอ ซี มอเตอร์ ยี่สิบเอ็ด โวลต์นะครับเราก็สลับได้นะครับใส่เข้าไปได้ น่าจะเรียบร้อยนะครับเพราะว่าตัวเดิมนะตัวเดิมเขาเขียนอย่างนี้นะครับเขียนบอกว่า ก็เป็นไฟประมาณ ยี่สิบเอ็ด โวลต์นะครับประมาณนี้นะ โอเคเรียบร้อยนะครับ ก็น่าจะไม่มีปัญหานะก็เหลือประกอบนะครับคราวนี้ อ่าเรียบร้อยนะครับ ครับหลังจากที่ประกอบเรียบร้อยนะครับตรงนี้ ถ้าใครเอาสายออกแล้วจำไม่ได้นะครับจำไม่ได้นะ ก็ ให้จำว่า ตัวเส้นที่ออกจากหม้อแปลงเนี่ยที่จะเป็นฟิวส์สุดปกติตรงนี้เส้นแดงๆเนี่ยจะเป็นฟิวส์ครับ จะเข้าที่ capacitor นี้ตัวเดียวขั้วเดียวเท่านั้นเองนะครับ อีกข้างหนึ่งนี่เขาจะต่อกับไดโอดนะครับ คือจำไว้ข้างเดียวนะครับจำว่า อ่ามันจะมีขั้ว capacitor เนี่ยสองขั้วนะครับ ต้องมีขั้วเดียวที่ที่ต่อกับตัวหม้อแปลงเท่านั้นนะครับขั้วนี้นะที่ออกจากนี้นะครับ ประมาณนี้นะ แล้วตอนนี้ผมก็เอาไฟออกจากตัวหม้อแปลงก่อนนะครับ เหมือนเดิมนะ ก็คือตั้งแต่ต้นคลิปแล้ว เอาไฟออกจากหม้อแปลงเพราะว่าไม่ให้หัวแมกนีตรอนนี้ทำงานนะครับ เพราะว่าเวลาเราทดสอบนี่เราจะได้เปิด เปิดตรงนี้นะครับ แล้วข้างบนนี่มันก็จะมี limit switch นะครับ มีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สาม ตัวนะ limit switch ตัวบนครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ทำให้มอเตอร์มันหมุนนะ มอเตอร์ถาดหมุนนะครับ ผมก็จะ หาอะไรไปกดเท่านั้นเองนะครับ อ่ะ ลองดูนะแถวนี้ หมุนแล้วครับ เรียบร้อย เพราะว่า ตัวแกนมันสูงขึ้น มันก็ใช้ด้านได้เท่านั้นเองนะครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าตัวเดิมเนี่ย ตัวเดิมแกนมัน แกนมันสั้นนะครับ มันอาจจะอาจจะหักหรืออาจจะอะไรสักอย่างนะครับ ก็ไปซื้อตัวใหม่มาแกนมันก็จะยาวขึ้นหน่อยนึงนะครับ ก็ใช้งานได้ครับ เดี๋ยวคราวนี้ต่อทุกอย่างคืนลองเต็มระบบดูนะครับโอเคครับ ตอนนี้ก็ ต่อแล้วนะครับ ต่อทุกอย่างแล้ว แต่ว่าผมยังเอาไฟออกจากหม้อแปลงอยู่นะครับ เราก็มาทดสอบระบบเราตามตามปกติเช่นเคยนะครับ ตอนนี้เราก็จะทดสอบว่าตัว control ข้างหน้าตู้เนี่ยใช้งานได้ไหมนะครับ ก็มันจะมีปรับระดับความร้อนนะครับ เก้าสิบ สามร้อยสิบ หกร้อย แล้วก็สูงสุดนะครับ อ่า ประมาณนี้นะ ผมปรับมาที่ สามร้อยหกสิบ นะครับ แล้วก็อันตัวนี้เป็น timer เป็นเวลานะครับ เวลาทั้งหมด หกสิบ สิบ นาทีนะครับ ก็ลองดูครับ ถ้า timer ทำงานได้ปกติหลอดไฟก็จะติดสว่างนะครับ อ่ะ ลองดูนะ ถ้าหลอดไฟติดสว่างก็หมายความว่ามีไฟเข้าที่หม้อแปลงนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ เปิดนะครับ สาม สอง หนึ่ง อ่า เปิดเรียบร้อยนะ ใช้งานได้ปกตินะครับ พัดลมหมุน ถาดนะครับ ถาดก็หมุนครับ ถาดก็หมุนแล้ว อาจจะมองไม่เห็นนะ แต่ถาดก็หมุนนะครับ อ่า มันก็จะดับนะครับ เพราะว่า ความร้อนมัน มันไม่สูงมาก สามร้อยหกสิบ นะครับ มันก็จะ ค่อนข้างจะติดดับติดดับบ่อยนะครับ อันนี้ถือว่าปกติ timer เขาปกตินะครับ ใช้งานได้นะ เราก็ควรจะ ทดลองไปสักพักหนึ่งประมาณนี้นะครับ ลองดูว่ามันใช้งานได้ไหมนะครับ เอาไฟเข้าที่หม้อแปลงได้เลยนะครับ ไฟเข้าที่หม้อแปลงนะ ก็จะทำอะไรทุกครั้งเนี่ยก็ถอดปลั๊กถอดสวิตช์ออกนะครับ ครั้งเลยนะ ผมก็ปิดสวิตช์แล้วเรียบร้อยนะครับ เราก็เอาไฟเข้าหม้อแปลงได้เลยครับ เข้าเรียบร้อยนะครับ พอเข้าเรียบร้อยเสร็จ ไฟก็จะส่งเข้าที่หม้อแปลงแล้วก็ผ่าน C ผ่านอะไรต่างๆตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่หัวแมกนีตอนนะครับ ก็ลองดูว่า หม้อแปลงจะใช้งานได้ไหม แล้วก็ พวก R พวก C นี้ใช้งานได้ไหม ซึ่งตอนเบื้องต้นนี่เขาเจ้าของเขาบอกว่ามันใช้งานได้ปกตินะครับ เพียงแต่ถาดไม่หมุน ซึ่งก็เดี๋ยวเราทดลองดูนะครับ ทดลองดูนะ ผมก็จะถอดหัวนี้ออกนะครับ ถอดหัวนี้นะ ถอดหัวแมกนีตอนออกนะครับ ถอดเลยนะ ถอดไปเลยนะครับ อ่า ถอดรอยอย่างนี้นะ ตอนนี้ผมจะลองแค่ว่า อ่า หม้อแปลงใช้งานได้ไหม ไดโอดช็อตไหม แล้วก็มีไฟส่งถึงถึงที่แมกนีตอนนี้ไหม คราวนี้ หัวแมกนีตอนนี้เราจะลองยังไงว่ามันใช้งานได้ไม่ได้ อ่า ลองยังไงว่าไอ้หม้อแปลงนี้ใช้ได้ไม่ได้นะครับ เอาหลอดไฟมาต่อครับ ผมก็ไปหาหลอดไฟมาต่อ หลอดไฟประมาณนี้ครับ หลอดนี้เป็นหลอด ห้าหก โวลต์นะครับ หลอดไฟทั่วไปธรรมดาเท่านั้นเองนะครับ ที่มันทนโวลต์ได้สัก ห้าหก โวลต์ ก็ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ อาจจะยากๆหน่อยยุ่งๆหน่อยนะ มันอาจจะไม่ติดนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ ลองดูนะครับ เพราะว่าเขาจะปล่อยเป็นไฟกระแสสลับออกจากหม้อแปลงมานะครับ แต่ว่าในส่วนนี้เนี่ย จะหลายพันโวลต์นะ ถ้าผ่านเข้า C เท่าไหร่นะครับ ถ้าเราลักษณะนี้มันแค่ ห้าหก โวลต์ตรงนี้ นะครับ ไม่ ไม่แนะนำให้ใช้มิเตอร์วัดนะ เอาหลอดไฟนี่แหละครับ ถ้าหลอดไฟขาดก็ขาดไป ถ้าหลอดไฟติดก็แสดงว่าหม้อแปลงทำงานได้ มีไฟส่งถึงถึงหัวแมกนีตอนนะครับ อ่าลองดูครับ เปิดสวิตช์นะ ลองดูนะ ก็ระดับปานกลางเท่าเดิมนะครับ สาม สอง หนึ่ง อ่า หลอดไฟผมไม่ติดนะ อ่า ติดแล้วครับ หลอดไฟติดแล้วนะ หลอดไฟติดแล้ว ไฟติดนะครับ ไฟตัวนี้ก็ติดนะ อ่า พัดลมก็หมุนเบาลงหน่อยนึง เพราะว่าผม ผมต่อผ่านปลั๊กนะครับ ปลั๊กกันระเบิดผมนะ เนี่ย ปลั๊กกันระเบิดผมก็ ไฟติดเลยครับ อ่า ติดแล้ว ติดแล้วนะ เดี๋ยวผมเปิด อีกหลอดที่สองครับ ให้มันแรงขึ้น อ่า เปิดแรงขึ้นแล้ว อ่า สังเกตดูนะครับ ตอนนี้ไฟยังไม่เลี้ยง อ่า เลี้ยงแมกนีตอนแล้ว ติดแล้วครับ ติดเรียบร้อยนะ ตอนนี้แมกนีตอนทำงานได้นะครับ แต่ไม่ได้ต่อนะ หม้อแปลงปกติครับ อันนี้เราวัดได้เลย ใช้ไฟชุดนี้นะครับ หลอดไฟนี้ถ้าถามผมนี่ หลอดนี้ก็คือหลอด ห้าหก โวลต์ครับ หลอดนี้หลอด สองร้อยยี่สิบ โวลต์ครับ อ่า หลอดไฟกระแสตรงธรรมดานี่แหละครับ ก็ลองดูนะครับ อ่า ก็ทำงานจะทำงานติดดับติดดับสลับกันไปนะครับ โอเค ถือว่าทุกอย่างปกตินะ แล้วก็เอาหัวนี้ใส่ที่มองไม่ตอนได้นะครับ โอเคครับ เรามาทดลองกันนะครับ อันนี้น้ำนะครับ น้ำนะใส่เข้าไปนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่มีถาดนะ ไม่มีจานรองนะครับ มันจะร่วงไหม โอเค เดี๋ยวผมเอาอันนี้ออกก่อนแล้วกัน อันนี้ออกก่อนนะครับ พอดีเขาไม่ได้ถาดผมมานะครับ ถาดน่าจะหมุนได้นะ อ่า ปิดเรียบร้อยนะครับ ส่วนแอมมิเตอร์นะครับ อันนี้ไปขโมยของเพื่อนมา ยังไม่มีเงินซื้อแอมมิเตอร์นะครับ สี่ร้อยแอมป์ สี่ร้อยแอมป์ ไฟกระแสสลับนะครับ จับตรงไหนนะครับ ไฟเข้าตรงนี้นะครับ ไฟเข้าตรงนี้ มันจะมีลาย neutral เราจับที่ที่ลายนะครับ ที่สีน้ำตาลนะครับ จะลายจะ neutral ก็ว่านไปนะ ประมาณนี้นะ น่าจะพอมองเห็นนะครับ อ่ะ โอเค ก็เปิดสวิตช์ต่อตรงเลยนะครับ อ่า เปิดเรียบร้อยนะ ก็ใช้ไฟสัก สามร้อยหกสิบ นะครับ จะไม่ร้อนมากนะ ดูที่แอมมิเตอร์ครับ ถ้าแอมได้ประมาณ ห้าหก แอมป์ก็น่าจะใช้ได้นะครับ เอา สาม สอง หนึ่ง เปิดนะครับ อ่า เสียงก็ดังขึ้น อยู่ที่ สอง แอมป์ อุ้ย กินไป สิบ สิบ กว่าแอมป์ครับ สิบสี่ แอมป์ ตรงนี้อาจจะไม่ ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะครับ อ่า มันใช้งานได้แล้วนะ มันจะติดดับติดดับไปนะครับ ตัดเรียบร้อยครับ เพราะว่ามันกินกระแสเยอะนะครับ มาเริ่มใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ต้องย้ายปลั๊กครับ เพราะว่าที่ปลั๊กกันกันระเบิดของผมเนี่ย ตรงมุมกล้องด้านขวาตรงนี้นะครับ มันจะมีเบรกเกอร์อยู่ไม่ใช่เบรกเกอร์สองตัวนี้นะครับ เป็นเบรกเกอร์ เอ บี บี ตรงนู้นนะครับ ประมาณ ห้าหก แอมป์ อ่ะ คราวนี้เปิดใหม่นะครับ ลองดูนะ ผมต่อหลอดไฟเพิ่มเข้าไป หลอดไฟเล็กๆ หลอดไฟ สองร้อยยี่สิบ นะครับ เวลาทำงานเนี่ย ถ้ามีไฟเข้าตรงนี้ก็แสดงว่ามันร้อนนะครับ แล้วก็มีแอมมิเตอร์วัด เมื่อกี้มันโอ้สิบกว่าแอมป์ ไอตัวนี้ ไอตัวนี้ไม่ค่อย ไม่ค่อยดีด้วย ผิดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เอาเปิดครับ สาม สอง หนึ่ง อ่า ติดแล้วนะครับ หลอดไฟติดนะ หลอดไฟติดก็แสดงว่าร้อน สิบสาม แอมป์ สิบสี่ แอมป์ครับ มันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย โอ้ มันค่อนข้างจะกินกระแสเยอะขนาดนี้เลยนะครับ มันไม่ตัดก็ไม่ได้ครับ น่าจะประมาณนั้น อ่า ดับไปแล้วนะครับ ดับก็คือไม่ทำงานนะ แอมป์ก็ตกลงตามปกตินะครับ อ่า ลองให้มันร้อนอีกสักรอบหนึ่งครับ อ่า ติดแล้วครับ ติดแล้ว ทำงาน สิบ แอมป์ โอ้ กินเยอะมากครับ แสดงว่าไม่ ไม่หม้อแปลงก็หัวนี่มันค่อนข้างจะกินเยอะครับ ค่อนข้างจะเก่าละ แต่เสียงมันก็ไม่ดังมากนะครับ อ่า ก็ สิบเอ็ด แอมป์ครับ อ่า ดับแล้วนะครับ โอเค ลองดูนะครับ น้ำมันจะอุ่นไหม อ่า อุ่นนะครับ คงไม่เห็นนะครับ คงไม่เห็น อุ้ย ค่อนข้างจะร้อนครับ ก็โอเคครับ ร้อนนะ ร้อนปกติ เอาเชื่อผมแล้วกันว่ามันร้อนนะครับ ก็โอเคครับ ก็ถือว่า ตัวที่เสียก็คือ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้มันสึกนะครับ มันสึกลงไป เปลี่ยนแล้วก็จบนะครับ ก็เปลี่ยนก็ไม่ยุ่งยากอะไรนะครับ วันนี้ก็ได้ ได้รู้จักวิธีเปลี่ยนตรงนี้นะครับ แล้วก็ไล่วงจรไล่หลักการทำงานนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมกันมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ ก็อะไรหาไม่ยากนะ ก็พอหาได้เปลี่ยนได้นะครับ สำคัญอยู่ที่วิธีการเปลี่ยนของเราเท่านั้นเอง ถ้าคนไม่เคยเปลี่ยนก็จะยุ่งยากหน่อยนะครับ ก็พอดีผมก็ไม่เคยเหมือนกัน ก็ลองดูก็เปลี่ยนได้แล้วแต่ละรุ่นนะครับ รุ่นก็แตกต่างกันไป โอเคครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ